สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่บนถนนเพชรบุรี ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูเขาปรับปรุง ถนนช่วงถนนชิดลม แล้วก็ต่อไปถนน Lang Suan คลิปนี้ได้รับคำแนะนำจากคุณ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Film นะครับ บอกว่าอยากจะให้ผมเข้าไปดูถนนชิดลมกับถนนหลังสวน คลิปนี้ ทำตามคำแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานชิดลมนะครับ ข้ามคลองแสนแสบ เขามีการปรับปรุงถนนนะครับ ตอนนี้ก็ ทำพื้นถนนใหม่ สวยงามเลย ยังไม่ได้ตีเส้นจราจร สำหรับถนนชิดลมเนี่ยก็เป็นทางแบบวันเวย์นะครับ วิ่งทางเดียว คือจะวิ่งจากถนนเพชรบุรีถนนเพลินจิตระยะทาง ก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยเมตร ถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนหลังสวน ตรงนี้นะครับ จุด สิ้นสุดของถนนชิดลมนะครับ ด้านซ้ายก็เป็น ห้างเซ็นทรัลชิดลม ตอนนี้ก็ปิดบริการอยู่ เราวิ่งตรงนะครับ ต่อไปที่ถนนหลังสวน เริ่มมีการปรับปรุงนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นทางต่อเนื่องกันนะครับ เป็นทางวิ่งแบบทางเดียว จากจุดตัด เพลินจิตนะครับ เพลินจิตชิดลมก็ วิ่งมาที่ถนนหลังสวน ไป สิ้นสุดตรงถนนสารสิน ตรงนั้นก็ด้านซ้ายก็ไปถนนวิทยุได้ ด้านขวาก็ไปถนนราชดำริ ก็เป็นเหมือนทางคู่ขนานนะครับ กับถนนวิทยุ คือวิทยุจะวิ่งไป เพชรบุรีนะครับ ส่วน ถนนชิดลมกับถนนหลังสวน ก็จะวิ่งจากเพชรบุรี ไปทางสารสิน จุดนี้ก็ทำพื้นใหม่นะครับตรงนี้ ก็มีการซ่อมถนนนะครับจุดนี้ ด้านซ้ายนี่เราก็จะไปออกถนนวิทยุได้นะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็จะไปออกถนนราชดำริ เดี๋ยวผมวิ่งไปทางด้านขวานะครับเพื่อจะไปถนนราชดำริ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นสวนลุมพินีนะครับ มาเจอสะพานเดินข้ามเดี๋ยวจอดรถถ่ายสักหน่อย ก็เป็นสะพานเดินข้ามช่วงสวนลุมนะครับ ไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตรงนี้มีลิฟต์โดยสารทั้งสองฝั่งเลย ตอนนี้ก็คืบหน้าไปได้มากนะครับตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามีการก่อสร้าง พอดีจังหวะนะครับ มาทำคลิปให้คุณ บี ที เอส บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็มาเจอพอดีเลย ระหว่างจะเดินทางกลับบ้าน ก็ข้ามไปนะครับ ข้ามถนนไปฝั่ง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตรงนี้เป็น ลิฟต์โดยสารนะครับสำหรับผู้ป่วยและผู้พิการ ก็นำมาฝากกันนะครับ ซอยชิดลมนะครับปรับปรุงถนน แล้วก็ ถนนหลังสวน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ